หนึ่งครับจะพายกับเพชรมงคลหนึ่ง
เป็นการพาย
ชิง
ที่สาม
ประเภทขอขอครับ
เที่ยวแรก
เป็นไงเพชร มงคล
หนึ่งครับ
ชุมชนเป็นเรือหมู่บ้านแพ้ไม่ได้ แพ้ทั้งเมียตำหนิ แม่ยายบ่นออกมาแล้ว
เที่ยวนี้ไม่มียึกไม่มียักษ์นะเว้ยไม่มียึกมียักษ์นะพายพายกันเต็มที่พายกันเต็มที่เอาละครับเหลืออีกไม่กี่เที่ยวก็จะต้องลาต้องลาในค่ำคืนนี้พบกันใหม่ในวันเสาร์และอาทิตย์กลางวันครับเรือยาวประเพณีแต่คืนนี้ดูตะเข้กันไปก่อนครับ
เอาเลยฉีกความมาอีกแล้วคู่นี้ไม่รู้นะเป็นไรครับผู้ใหญ่สุเทพบอกว่าร่องน้ำแดงครับบอกว่าบอกว่าเพชรนำใจพลอยถ้าบอกว่าลิ้นบอกว่าภายแรงจะดีทีรอบต่อไปว่าเพชรมงคลไล่บทไล่บี้ไล่ขยี้ขยี้แล้ว
เอาละเว้ยถ้าทำอย่างนี้ทำท่าค่อนข้างเห็นชัดเจนแล้วว่าน่าจะเกินสามเที่ยวหรือไม่นั้นแม่ เป็นที่แน่นอนครับไม่ธรรมดาครับเที่ยวนี้กับสายน้ำเพชรนับว่าเนี่ยจะอัดฉีดให้กับพรนพรัตน์ ถ้าชนะให้หนึ่งพันครับ
ออกมาเลย
โอ้นี้เป็นการพายชิงชนะเลิศกับพรแม่สำเภาพรแม่สำเภาหนึ่งครับร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเที่ยวแรกพรแม่สำเภาหนึ่งชนะไปหนึ่งเที่ยวเที่ยวนี้ที่ว่ามงคลมงคลสิงห์เจ้าปอไม่กล้วยปอไม่กล้วยว่ายังไงว่ายังไงไล่เบียดมาไล่เบียดมาไล่ตะขบด้วยไล่ตะขบด้วยตะขบตะคานตะขบตะคานอ๋อถ้าแบบนี้
ไม่เป็นไรครับร้อยเมตรสู้กัน ชนิดว่าสนุกครับแต่สู้ไม่ได้ก็ต้องถอนไปครับไปให้ แม่ พรแม่สมอครับ นะพายโชว์เดียวครับเข้าเส้นชัยครับกรรมการตัดสินให้ร่องน้ำแดงพรแม่สำเภาชนะ
นพรัตน์หนึ่งครับ
โอ้โห
เอาละวะระวังแม่ไม่ส่งสามีมานะเว้ยถ้ามีสามีจะซ้ำจะแหม่มกับซ้ำออก
มาแล้ว
ไอ้คู่นี้จะมีจับทางสามกันหรือไม่ในเมื่อเพชรพรทวีร่องน้ำร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงภายแรงภายแรงจะแซงกันมาดูที่ว่าเขาจับทางสามลูกกันลูกกันไอ้คู่นี้จะจบผู้จัดการมาจับทางสามหรือไม่
ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือดีมาเพชรพรทวีมาภายแรงจากนี้จะได้รอบต่อไปเมื่อคุณจับคุณจับรู้ตัวไม่ลงไม่ยังไม่ยอมไม่ท้อไม่แพ้
แล้วแต่ผายอย่างนี้เอาละเว้ยผู้จัดการไม่ต้องไปไหนวนเวียนวนเวียนวนเวียนกันอยู่ตรงนี้เพราะว่าขุมทรัพย์ขวานมันไล่เบียดมาขุมทรัพย์ไล่เบียดขุมทรัพย์ไล่เบียดขุมทรัพย์ไล่ขยี้ไล่ขยี้ว่าเราเพชรพรทวีหนีเข้าเส้นชัย
มา
มา
ครับผลการจับ
ไร
มา
จับฉลาก
มาปีนี้มาแถมกันมาเอาเป็นกำไรคนดูท่านผู้ชมครับท่านผอบรรศักดิ์ครับ
วันนี้ยอมแข่งยิ้มเลยทนายอยู่นะ
ทำได้ทุกอย่างทำได้ทุกอย่างครับสุรพลสุวพร
แหม